999 ตนเพียงเท่านั้นนะ เมื่อส่งดอกกุหลาบหรือหัวใจส้มมาแล้วเดี๋ยวจะดูให้นะเป็นกติกามารยาทกลางนะเจ้าทั้งหลาย นะวันนี้ก็เพิ่งว่างเนี่ยเพิ่งมีเวลามา นั่งไลฟ์เนี่ยวันนี้ทั้งวันเนี่ยโอ้โหงานยุ่งทั้งวันเลย
อืม
มีแต่ปัญหาระดับโลก ระดับจักรวาลนะ งานเต็มไปหมดภาระหน้าที่ วันหนึ่งมี24 ชั่วโมงนะ ผ่านไป ผ่านไป นะ ผ่านไปทุกวันนะวันเวลาผ่านไปไวแท้ นะเจ้าทั้งหลาย จริงๆวันเวลาผ่านไปไว นะวันเวลาผ่านไปไว
ไม่มีน้ำเลยอ่ะกินยายังไงอ่ะกินยายังไง
อะไร นั่นไงน้ำไปวางไว้ตรงนั้นทำไมเขาก็งงเนี่ย
ฮะ
เอาไปวาง
ไม่ได้วางเลยนะ
อ่ะเอานี่ไปกินนะ อ่ะเอานี่ไปกิน เอาเร็วเจ้าทั้งหลายใครจะดูดวงเริ่มอ่ะ
ก็ไม่ได้วางจริงๆนะ
สงสัยแม่มั่งมาถูพื้นแล้วเอาไปวางนู้น เอาเร็วเจ้าทั้งหลาย แชร์ออกไปแซ่คนละ 9,999 แชร์นะ
เอาไว้ก่อนแล้วกัน
ส่งของขวัญเข้ามาคนละ 9,999 ชิ้นเพียงเท่านั้น นะเมื่อแชร์กันไปแล้วก็แชร์กันออกไปอีกนะเล่าอะไรให้ฟังนะ บางทีอ่ะเรื่องอภินิหารเซนส์เนี่ยมันมีคนชอบมาถามผมถามแบบเหมือนลองภูมิแต่จริงๆไม่ใช่การลองภูมินะมันเป็นความรู้สึกทางจิตใจคล้ายตาทิพย์ <coughs> อย่างเมื่อกี้เนี่ย เรานั่งดูนะก็บอกว่าฝันเห็นผู้หญิง ถ้าคนฝันเห็นผู้หญิงหรือกินนมผู้หญิงนะแปลว่าเขาเคยเป็นแม่เราในอดีต นะ แม่นะนี่จริงๆถามว่าทำไมเคยเป็นแม่ เรื่องเนี้ยเรื่องจริงนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะชอบแบบระลึกชาติไม่เป็น
เนี่ยคนนี้เขาถามว่าดูดวงไพ่ใช่ไหมคะแล้วอธิบายให้เขาฟังก่อนดีไหมว่าจะดูแบบไหนอะไรยังไง
ก็ถ้าจะดูแบบไพ่เทพพลังจิต หม
ไม่ใช่หมายีถึง
อุ้มหัวใจแต่ถ้าจะดูแบบไอ้นี่ถ้าจะดูแบบไพ่ยิปซีทั่วไป ก็ไพ่ยิปซีพลังจิตก็ดูหมีอุ้มหัวใจ 9,999 หรือปาวาน 9,999 หรือ 1 ก็เอาดูแล้วนะแต่ถ้าเกิดจะถามทั่วไปก็ไอ้นี่มาเลยหัวใจส้มนะดอกกุหลาบจัดมานะหรือโดนัทก็ได้กำไรก็ได้นะอะไรก็ได้จัดมานะขอให้จัดมาถ้าจะดูนะ
อันนั้นนะเขาเรียกว่าสายรัดข้อมือ กำไลมีด้วยเหรอ
มีกำไรข้อมือ
อืม
นะเอาเข้ามากันได้แล้วนะสมจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ
สพยคาปลายันติ
พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม
พรหมาจมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม
มิเตภาวหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายังวิราหิงสาเวรทาสีเวรทาสาเวราทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาโหมสมติชามีเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร ไปสวดมนต์กันซะนะนี่คือยุคอภิญญาใหญ่เศรษฐกิจกำลังจะตกหนัก ตกกัน5 ปีรอบนี้หนัก ถ้าเกิดไม่สวดมนต์นะมันจะหาเงินยากหาเงินลำบากถึงผมจะบอกยังไงนะคนไม่ทำก็คือไม่ทำผมเข้าใจเรื่องนี้อยู่แต่ถ้าคนทำอ่ะยังไงเขาก็ทำนี่เรื่องจริงนะเข้ามากันได้แล้วเจ้าทั้งหลาย คนละ 9,999 แชร์ <coughs> เนอะโอ้ชัดเลยนะ <laughs> นะเดี๋ยวจะลงหมดละเดี๋ยวจะไปหมดละไม่เกิน2 เดือนนี้นะ นะ เอาเข้ามากันเร็วเพียงคนละ 9,999 แชร์ ไหนว่าไงจ๊ะ เติมเงินก่อนค่ะไม่เป็นไรก็เติมเลยเดี๋ยวดูกันนะเดี๋ยวเข้ามาดู ผมรอได้ไม่มีปัญหานะเจ้าทั้งหลาย มีคนถามผมว่าอะไรรู้ไหม ไพ่เทพพลังจิตเนี่ยเอาไว้ดูเรื่องอะไร เอาไว้ดูเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่มันมีความเกี่ยวพันกับเรา อันนี้พูดตามนะ
เติมไมค์คืออะไรเติมไมค์
เติมเขาจะเติมเหรียญก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
เขาบอกว่าเติมเงินก่อนค่ะแล้วก็เติมไมค์
ก็ใช่ไง เติมไม่มางงนะกำลัง
เติมไมค์เป็นงงกำลังศึกษาอยู่
งั้นเดี๋ยวไปจัดการก่อนแล้วกันให้เสร็จแล้วค่อยว่ากันใหม่นี่เราจะเล่าให้ฟังนะ มันมีภัยเศรษฐกิจนะทรัมป์อ่ะ จะขายเครื่องบินให้กับเราทรัมป์กำลังบีบเรานะตอนเนี้ย บีบเราหนักด้วย แล้วฐานอ่ะฐานที่มาสร้าง 70,000 กว่าล้านอ่ะฐานที่เชียงใหม่อ่ะนะ ฐานทัพอเมริกาจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นไอ้นี่นะ มันเป็นสายลับนะเป็นสายลับเหมือนคล้ายๆ CIA มาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยแล้วอิสราเอลที่มาอยู่ปายเนี่ย <coughs> เขาทำงานร่วมกับ ไอ้นี่กับ CIA ที่อยู่ที่เชียงใหม่ อิสราเอลที่มาอยู่ที่ไทยเนี่ยที่ตอนเนี้ยที่มาอยู่ที่ปายเนี่ยแล้วว้าแดงอ่ะ จะยึดไอ้ตรงปายป่ะตั้งฐานใช่ป่ะผมยังนั่งคิดเลยว่าตอนนี้เราอยู่ในเกมของมหาอำนาจนะหลายๆประเทศก็คือจีนเนี่ยให้ว้าแดงเข้ามาทางปายเนี่ย มาตั้งค่ายเก้าที่นะ เสร็จแล้วอ่ะ มันมีหมู่บ้านอ่ะคนเป็นหมื่นอ่ะหมู่บ้านอะไรรู้อ่ะอยู่ที่ไอเนี่ยอยู่ที่อะไรอยู่ที่ปายเนี่ย หลายพันคนประมาณ 4-5-6 พันคนเป็นอิสราเอลแท้ๆซึ่งอิสราเอลเนี่ยเป็นศัตรูกับสายจีนนะ สายจีนผมยังนั่งคิดเลยว่าสองพวกนี้มันจะปะทะกันเมื่อไหร่นะเพราะว่าคิดในใจนะแล้ววันนี้นั่งฟังทรัมป์บีบเรานะตอนนี้ก็ทรัมป์กำลังบีบเราให้เลือกข้างนะเพราะว่า เขาบอกว่าไทยเนี่ยได้ดุลการค้าจากอเมริกาและอีกอย่างหนึ่งอะไรนะ เขาบอกว่าไทยต้องการไปซื้อฮิปเพนเครื่องบินฮิปเพนจากไอ้นี่คือตอนแรกเขาไม่ขาย F35 ให้กับเราแต่ตอนเนี้ยทรัมป์เขามาคุยกับเราว่าเราเนี่ยไปร่วมเงินสกุลของจีนกับรัสเซียด้วยไหมที่เงินตระกูลอะไรนะ โรบิตอะที่บอกว่าจะไปล้มเงินดอลลาร์นะจริงๆเราไม่ได้คิดจะไปร่วมตั้งแต่แรกนะ มันจะเป็นปัญหาด้านการทูตการเมืองตอนเนี้ย ผมนั่งดูข่าวแล้วนะมันก็มีความรู้สึกว่าคนไทยที่อยู่ตอนเนี้ยมันมีแปลกอย่างหนึ่งมณฑลของสวัสดีนะครับมณฑลของอะไรรู้ไหม มณฑลของจีนที่อยู่ในไทยตอนเนี้ย
สวัสดีค่ะ
มณฑลของจีนที่อยู่ในไทยตอนนี้ก็มีเยาวราชแล้วก็ห้วยขวาง แล้วก็ทางแอฟริกาเนี่ยจะอยู่ทางจันทบุรีนะตอนนี้แล้วก็ทางเหนือเนี่ยมีพวกอิสราเอลอยู่อิสราเอลกับอเมริกาอยู่กัน ผมก็แปลกใจว่าตอนนี้ไทยเนี่ยกำลังเป็นศูนย์กลางเกมอำนาจนะตอนนี้ความรู้สึกลึกๆอ่ะคือที่เล่าให้ฟังเนี่ยหมอดูทั่วไปเขาจะไม่พูดเรื่องนี้ซะทีเดียวแต่ในความรู้สึกของผมอ่ะ ตอนนี้ทรัมป์อ่ะกำลังบีบไทยให้เข้าไปซื้อ F35 ของเขา ตอนแรกเขาจะไม่ขาย F35 ให้กับเราแต่ว่าเราอ่ะเปลี่ยนใจไปซื้อฮิปเพน ซึ่งมันเป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ของทางยุโรป ของทางอะไรทางยุโรปอะนะแต่ว่าทรัมป์ต้องการบีบให้เราอะไปเพื่ออะไรหนึ่งเขาจะพัฒนาเขาจะช่วยเราพัฒนาระบบเศรษฐกิจเขาจะช่วยเราวางระบบทางการทหารอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเย็นนี้ผมนั่งฟัง มันก็มีความรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆในบ้านเราเยอะนะช่วงนี้เพราะอะไรรู้ไหมหนึ่ง บ้านเราไม่เคยมีชุมชนของพวกอะไรนะ พวกอะไรพวกอิสราเอลมาก่อนแล้วอยู่ดีๆมันก็มีชุมชนอิสราเอลเกิดขึ้นแล้วไปที่ไหนรู้ไหม ไปที่ประตูน้ำอ่ะทางประตูน้ำอ่ะนะสวัสดีครับ นะ
ตลาดประตูน้ำ สวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่าน
สวัสดีนะครับนะ สวัสดีทุกท่าน
สวัสดีค่ะคุณ
นะสวัสดีครับทุกท่านนะคือเล่าให้ฟังคืออะไรรู้ไหมภัยเศรษฐกิจรอบเนี้ยมันเป็นไปตามพุทธพยากรณ์ของพระอาจารย์เล็กวัดท่าขนุนนะท่านบอกว่ารับนับผมไม่แน่ใจว่าเป็นพุทธพยากรณ์หรือเป็นคำทำนายนะแต่ในความรู้สึกอ่ะมันน่าจะเป็นคำทำนายท่านบอกว่าเศรษฐกิจจะดิ่งเหว5 ปีนี้เพราะว่ามันเหมือนกับมหาอำนาจเนี่ยเขา ลวนอ่ะเขาลวนระบบการเงินเขาลวนกันหมด อ่ะตั้งคำถามได้นะครับนะ แพน
เขาส่งของขวัญแล้วใช่ไหม
ชื่ออะไรไม่ยังไม่ได้ส่งเนี่ย
พ่อแก่ฤาษีผมมีอะไรจะบอกไหมครับอาจารย์ครับ
พูด
แบบนี้ไม่ตอบค่ะ
ส่งก็ยังไม่ได้ส่งของขวัญแล้วก็ยังไม่ได้ไอ้นี่เลยยังคือผมดูเป็นไพ่เทพอันนั้นไม่ได้ดูข้างหน้านี้ข้างหน้านี้เป็นไพ่ยิปซี
ถ้าจะให้ตอบต้องมาดูส่วนตัวนะคะ บ้านเขียว AJTOP16
เดี๋ยวผมดูให้ว่าดีหรือไม่ดีแค่นี้นะแต่จะไม่ได้ตอบว่าปู่ฤาษีเขาสื่ออะไรนะจะดูให้ว่าไพ่ออกมาเป็นยังไงแค่นั้นนะ ไพ่ออกมาว่า คุณสามารถสื่อสารติดต่อได้เองโดยไม่ต้องผ่านผมไปผ่านธูปเอาได้เลยเนี่ยไพ่ใบเนี้ย ตอบเท่านี้ <laughs> เนี่ยจริงๆ คือคุณต้องไปสื่อสารเอาเองอ่ะไพ่มันว่าอย่างนี้นะผมตอบแค่นี้นะ ท่านบอกว่ามีอะไรเดี๋ยวท่านจะสื่อสารกับคุณเองไพ่เป่าแตงอ่ะคือผมไม่มีหน้าที่
อืมอืม
เขาท่านบอกอย่างนี้ ท่านบอกว่าเดี๋ยวมีอะไรจะสื่อสารแต่ในความรู้สึกของผมนะ คุณต้องไปผ่านธูป9 ดอกเวลาจะคุยอะไรกับท่านผมตอบแค่นี้นะ นะ โอมนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพักกษะลึลือลึลือลึลือนะไปสวดนะแล้วก็มีฤาษีนี่มีฤาษีมาคุยด้วย นะฤาษี นะ นะ นี่ เอาฤาษีมาฤาษีถามอะไรตอบได้นะ
จานท็อปไอเลยอะ
ไม่ได้ ไอ้นี่ระคายคอนี่ฤาษีถามอะไรตอบได้ นะนึกถึงนะเช่าบูชาได้ที่ท่านอาจารย์โอนะ ฤาษีถามอะไรตอบได้ จริงๆนี่ นะ นะ เนี่ยฤาษีถามอะไรตอบได้ เห็นนะ เอ้ยนะ <laughs> ติดต่อเช่าบูชาได้อาจารย์โอโดยตรง ฤาษีตาทิพย์ นะ องค์นี้ชื่อฤาษีตาทิพย์นะติดต่อเช่าบูชาได้ที่อาจารย์โอได้โดยตรง นะฤาษีถามอะไรตอบได้นะ
อยู่แล้วยัง
นะ <laughs> เมื่อกี้ท่านบอกแล้วท่านบอกผ่านไพ่ไปแล้วว่ามีอะไรให้คุณไปสื่อสารกับแกโดยตรงไพ่มันไปอย่างนั้นนะ อย่างไพ่เป่าแต่นี่หมายถึงเป่าแต่นี่หมายถึงว่าคุณไปสื่อได้เองเลย
บอกตาเหมือนท่านกำลังจะบอกอะแล้วคุณจะรู้เองอะ
ใช่เป่าแต่ได้เลยเต็มที่นี่เรื่องจริง
ท่านบอกแล้วคุณจะรับรู้ได้เองสวัสดีค่ะอาจารย์ทั้งสองท่านมาใหม่ค่ะ
สวัสดีนะครับนะติดตามไว้ได้
คุณอะไรอ่ะคุณอะไรอ่ะ
นะติดตามไว้ได้นะครับโดยอาจารย์โอ
คุณอะไร คุณเกตนะคะ
นะส่งของขวัญนะครับเป็นหัวใจส้มแล้วถามได้นะครับนะ
ถูกใจ
ฤาษีเดี๋ยวนี้ถามอะไรตอบได้ไหมตอบได้นะถ้าเป็นเล่นไปเมื่อกี้ฤาษีมาเองเห็นนะ วางเลยนะติดต่อเช่าบูชาที่อาจารย์โอบ้านเขียวเลยนะ ขอบคุณนะครับนะสำหรับหัวใจส้ม ติดตามแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
นะ ก็อย่างที่บอกอ่ะแกไพ่ยิปซีมันไม่ได้ตอบอะไรตอบว่ามีอะไรก็ไปติดต่อสื่อสารกับท่านได้เลยโดยผ่านธูป9 ดอก
จริงๆอะดูไพ่ยิปซีข้างหน้าเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ดูเรื่องเกี่ยวกับเทพพรหมอะไรข้างหน้านี้อะค่ะ
เพราะถ้าไพ่พระฤาษีเนี่ยอันเนี้ยเราจะดูในชุดนี้ไพ่ฤาษีนะโดยจริงอ่ะ แต่ข้างหน้านี่เราจะตอบไปตามหน้าไพ่ขึ้น
พระศรีพระศิวะพระนารายณ์พระพรหม
นะ
พระ แม่อุมาเทวีพระแม่ลักษมีพระแม่สุรสวตีนะ
อ้าวตั้งคำถามได้เลยนะครับนะพิมพ์ชื่อเล่นแล้วตามด้วยคำถามได้เลยโดยมีอาจารย์โอเป็นประธาน
พระฤาษีท้าวเวสสุวรรณ
นะ
นางกวัก
อย่างเมื่อเย็นนี้มีคนมาให้เราดูเมื่อเย็นเนี้ยมีคำถามคำถามหนึ่งที่เขาถามเราประจำ
อืมว่า
ว่า อะไรรู้ไหม
อืม
แม่เขาเนี่ยเจอกุมารทอง หลายตนนะผมก็นั่งคิดในใจ กุมารทองหลายตนผมก็เลย
ไม่หรอกเว้ยเขาบอกว่าไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
กุมารทอง
แวดล้อมไปด้วยเด็กไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็นั่นไงก็สุดท้าย
อาจารย์เขาก็ทำนายว่าเป็น
ที่ ตรงนั้นน่ะมันมีเด็กอยู่แต่เดิมเด็กอยู่นะที่ตรงนั้นมีเด็กอยู่แต่เดิมผมทำนายขึ้นมาเสร็จแล้ว
อืม
มันไปผูกไปบุกเหมาะเจาะตรงที่ว่า เขาแม่เขาเนี่ย ฝันเห็นเด็กมากมายมหาศาล
อืม
ซึ่งที่ที่ใหม่ที่เขาอยู่เนี่ยมันเป็นที่ที่เรียกว่าแรงใช้ได้เลยแหละอันนี้พูดไปตามหลักความจริงนะ
อืม
เขาบอกว่า แม่เขานอนเนี่ยข้างล่างอ่ะโซฟาทำไมมันยุ่งเหยิงวุ่นวายไอเด็ก
ไม่โซฟามันเป็นแบบประกอบกัน
อืม
แล้วคราวเนี้ย เขาอยู่ๆไปเขาเดินออกไปอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาเดินกลับมาอีกทีโซฟาที่มันประกอบกันอะมันแยกเป็นชิ้นส่วนมัน
นั่นแหละเด็ก
อืม
นั่นแหละเด็ก ดูแล้ววันนี้ดังดูแล้วผ่านมาเยอะแล้วเก่งท่าอิฐสวัสดีนะครับนะเลื่อน อะไรเลื่อนเลี่ยมพระสวัสดีครับคุณเก่งท่าอิฐแห่งการเลี่ยมพระนะ เกต อะไร
เกตถามปู่อีกแล้วอ่ะ
ปู่ค้าขายเดี๋ยวดูให้คือผมดูเรื่องว่าคุณถามว่าค้าขายเป็นยังไง
<chuckles> คือเราไม่บอกอยู่หยกๆว่าเราไม่ดูเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค้าขายไม่ดีนะเจ้านะไปเจ้าต้องไปสวดพระคาถาเงินล้านหน่อยอาจารย์โอ้เขาจะทำให้ฟังสมจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ
นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติ
พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญ
พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญ
มหาราโภภวันตุเม มิเตภาอุหติพุทธามาอาโอนะโมพุทธายาเวราทโยเวรโคนายัง
มิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายัง
เวราหิงสาเวราทาสีเวราทาสาเวราทิโยพุทธสา
เวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสา
มานีมามาพุทธสัสวาโหมสมติชามีเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรอ้าวคุณเก่ง
มานีมามาพุทธสสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร ความรู้
ความรู้สึกอันนั้นเป็นความเป็นทิพย์ประจักษ์ขูยานเหรอความรู้สึกยังไงอะ
ผมนะครับอาจารย์
ยังไงไหนถามว่าอะไรไหนดูนี่
ผมว่าอาจารย์ให้ คำตอบผมได้ครับ
ก็ผม
งั้นมาที่บ้านเขียวค่ะ AJTOP16
ไอเรื่องคำตอบอ่ะผมจะต้องไปดูในไพ่ชุดนี้ถ้าเกิดถามเรื่องเทพเรื่องอะไรเนี่ย
ข้างหน้านี่ไม่ได้นะคะข้างหน้านี่ไม่คุย
เราไม่ได้ดูข้างหน้านี้ตั้งแต่แรกแล้วเรื่องเทพเราไม่ได้ดูข้างหน้านี้ตั้งแต่แรก
ถ้าจะให้อาจารย์ท็อปจะให้คำตอบได้จริงๆอะคุณต้องมาในบ้านเขียว AJTOP16
ไอเรื่องคำตอบอะไพ่อะนะไพ่เทพเนี่ย ผมไม่ได้ดูข้างหน้านี้มาตั้งแต่แรกเรื่องไพ่เทพอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไพ่ฤาษีหรืออะไรเงี้ยเนี่ยอย่างเนี้ยไพ่ฤาษีอะไรเงี้ยซึ่งมันจะใช้ในไพ่เทพพลังจิตซึ่งจะไม่ได้ดูข้างหน้านี้มาตั้งแต่แรกแล้ว นะผมจะดูเป็นไพ่ยิปซีเป็นส่วนใหญ่ข้างหน้าเนี้ย
อาจารย์ท็อปเขารับดูอยู่ค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ก็เพิ่งมีลูกศิษย์วางสายไปจากชลบุรีนะคะ
อ่ะไหนถามว่าอะไรคุณกิ่ง
สาธุครับอ่ะ
สวดไปเลยวันละ 120
กิ่งค้าขายพรุ่งนี้จะดีไหมคะขอบคุณค่ะ
ถือว่าขายได้นะครับเป็นการวางแผนระยะยาวในที่นี้ก็หมายถึงว่าลูกค้าที่เคยเวียนมาก็อาจจะเวียนมาอีกเพราะมันออกดอกออกผลทีละนิดละหน่อยละนิดละหน่อยก็ยังดีกว่านะ
ไพ่บอกว่าน่าจะเจอคนเยอะพรุ่งนี้
น่าจะได้เจอผู้คนนะที่เคยค้าขายด้วยนะสวดทุกวันวันละ120นะสวดไปเรื่อยๆ
อืม
เชื่อผมยุคนี้มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วท่านทั้งหลายจงสร้างบารมีกัน
สวด 108จบขึ้นไปหรือ120จบขึ้นไปนะคะ
เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะเจ้าทั้งหลายนะเหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่นะเราก็ดูไปตามจริงกันแหละข้างหน้านี่เขาว่ากันยังไงก็ดูไปอย่างนั้นนะเจ้าทั้งหลายนะ
อันนี้เราดูไพ่ยิปซีนะคะไพ่ยิปซีจะไม่สื่อสัมผัสจิตอะไรนะคะ
นะ
ใครไปเอามาจากไหนวะว่าเราดูสัมผัสจิตข้างหน้านี้เนี่ย
<laughs> ไม่แล้วเขาถามอะไรเราจะตอบไปตามหน้าไพ่ที่หยิบได้แล้วก็พูดกันตรงๆนะ คือจริงๆผมพูดไปตามจริงคือหน้าไพ่เป็นยังไงเราก็ว่าไปอย่างนั้นจะมานั่งโกหกคนไม่ได้นะไพ่การโหราศาสตร์เนี่ยคือ
อืม อืม
โหราศาสตร์มันเป็นการคำนวณและเป็นการคำนวณในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในความเป็นจริง
คือ จริงๆแล้วไพ่ยิปซีเนี่ยมันก็ดูได้สื่อได้แต่ว่ามันไม่ชัดเจนเท่าไพ่เทพ
เอาไพ่เทพ
ถ้าอยากจะให้ดูสื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไปไพ่เทพเลย
เราดูเป็นไพ่เทพ นะเจ้าทั้งหลาย
จะมาดูทำไมไพ่ยิปซีมันมีแต่ฝรั่งวาดนะคะ
ใช่เจ้าเข้าใจไหมมันมีแต่ฝรั่งมันมีแต่กัปตันอเมริกานี่กัปตันอเมริการู้จักไหมโช
อืม อาจารย์ไปสอยอาจารย์ท็อปไปสอยมาจากไหน
ว์มา นี่กับ
ประตูน้ำ
ใช่กัปตันแห่งอเมริกาเห็นนะยิ้มด้วยยิ้มยิ้มยิ้ม
เพทินัมปะ
เพทินัม เมื่อวานอาจารย์แวะเพทินัมเลยเอาไม่ใช่ดิไม่ใช่เพทินัมไอ้ฝั่งตรงข้ามอ่ะไอ้กรุงทองมั้ง
กรุงไทยอะเหรอ
กรุงทองกรุงทอง
อ๋อกรุงอ๋อ
กรุงทองไปแวะไปนะ เห็นนะเห็นคนไทยยืนขายอยู่ไงเป็นคนไทยพูดไทยได้เราก็รู้แล้วว่าคนไทยเพราะเสียงเขาเป็นสำเนียงเป็นไทยชัดมาก
แล้วซื้อให้โอด้วยใช่ปะ
แบ่งไปแล้วไง
เอ๊ะแต่ท็อปไปยื่นให้โอตอนที่เดินอยู่เพทินัมโอเลยนึกว่าท็อปซื้อจากเพทินัม
ซื้อตั้งแต่กรุงทองแล้วอาจารย์ครับนะการเงิน
อาจารย์ครับ
อ๋อต้องส่งของขวัญ1 ชิ้นต่อ1คำถามเด้อนะพิมพ์คำถามเข้ามาด้วย
ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ก็พิมพ์ชื่อเล่นแล้วตามด้วยคำถาม1 ชิ้นต่อ1คำถามนะครับนะ
ชื่ออะไร ชื่อแทน
เขายังไม่ได้ส่งของขวัญไงต้องรอเขาส่งกัน
เอาคุณเทระเดชผู้พ่อแก่ ธีรเดชลูกพ่อแก่
ส่
ของขวัญหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งคำถาม
ง ต่อ 1คำถาม มา เดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวจะหมดแล้ว นะส่งหัวใจส้มมา
งั้นเดี๋ยวกินยาก่อน
เหรียญเดียว เดี๋ยวจะอาจารย์โอจะกินยาแล้วนะ เดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วนะครับนะเหลือประมาณ 4-5 นาทีจะหมดแล้วเดี๋ยวต้องไปทำรายการอื่นต่อ นะ
บ้านแดง
ไปบ้านแดงต่อมันเรามีเวลาจำกัด
บ้านแดงในรายการเกี่ยวกับองค์เทพเลยล่ะ
เล่าคือตำนานองค์เทพเลยชั้นสูงสุดพิเศษเล่าถึงกรรมที่ทำให้คนเป็นโรคต่างๆผมพยายามแล้วไงพยายามแก้ไขให้คนแต่ว่า คนส่วนใหญ่เขาไม่เชื่อเรื่องกรรมกันเขาจะแบบ บอกว่ากรรมมันไม่มีจริงหรอกนะ อะไรก็ไม่มีไม่มีหน้าไม่มีตาไม่มีเหตุไม่มีผลคิดกันอย่างเงี้ยผมก็งงเหมือนกันนะคนคิดกันอย่างเงี้ย นะเขาในไลฟ์อันไหนคะ บ้านแดงบ้านแดงนี่ผมไม่ได้ไลฟ์ผมเอ้ยไลฟ์แต่ว่า
และไลฟ์สดแต่ว่าเป็นการเล่าเรื่องค่ะ
รายการไอ้นี่องค์เทพเสริมดวงคนมีองค์แล้วก็พลังจิตสื่อกรรม
พลังจิตสื่อกรรม
พลังจิตสื่อกรรมนะองค์เทพเสริมดวง และคนมีองค์เนี่ยเราไปดูตรงนี้นะ
นี่ดูไม่ดู
เราไม่ได้ดูแต่เรามานั่งเล่าเรื่องนั่งคุยกันมันเป็นพื้นที่นั่งคุยจะเข้าไปฟังนะ เดี๋ยวจะรอร่วมอะไรร่วมบุญ ด้วยแล้วแต่ไป Super Thanks ได้ไป Super Thanks ที่นู่นได้
บอกช่อง บอกช่องเขาเลย
ก็ช่องไอชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิพยากรแต่ถ้าเกิดว่ารายการแรกก็คือพลังจิตสื่อกรรมผมลองไป search หาดูแล้วกันในบ้านแดง นะ
ตอนที่เราจบไปแล้วนะสักประมาณ5 นาทีได้ไหม
search ตอนนี้ก็ยังได้เลย search ตอนนี้ก็ยังได้เลยพลังจิตสื่อกรรมอ่ะมันมีอยู่แล้วเรามีอยู่เดี๋ยวเราออกก่อนเพราะว่าเวลาหมดแล้วไปแล้วนะครับนะสวัสดีนะครับทุกท่านนะ
อืม